三刀流奥義。一大三千大千世界。
ยับเยิน
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับ channel ของ Artornative นะผมกับเกม onepiece bountyrush นะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครเป็นตัวละครหนวดดำบูสสามนะครับผม นี่ก็อยู่กับรหัสของ โอ พี กับคนในเรือเป็นคนในเรือนะครับผม คนในเรือของ โอ พี นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรหัสกันว่ารหัสจะโหดแค่ไหน เป็นตัวละครบูสสามของหนวดดำนะครับผมเป็นตัวละคร beta เก่าที่ โหดมากๆเมื่อสมัยก่อนนะครับ เป็นตัวละครอีกตัวที่สองนะครับที่แบบว่า โคตรโหดแล้วโกงสุดในตอนนั้นเลยก็ว่าได้เนาะ โอเค เราดูดีกว่า เดี๋ยวเป็นท่านผู้ชมเป็นไงบูธสามเนาะอ่านี่ เหรียญก็เป็นเหรียญของเป็น damage นั่นเลย เป็นเหรียญของหนวดดำเบอร์เจสแล้วก็ชิริวผมเหรียญนี้แบบ สุดยอดอะแรงเน้นๆไป อ่าก็นี่อ่ะ เป็นสอง tag นะผมเป็น tag ของมารินฟอร์ดกับ กลุ่มโจรสลัดหนวดดำนะครับผมอ่า เป็นสองเป็นแบบสอง tag เนาะก็ถือว่าโคตรแรงมากเลย สอง tag คือแบบโคตรแรงอยู่นะเอาจริง โอโบสสามสิบห้าเนาะอันนี้ของโอโบสหัดลาดดีนะครับ ตัวหนวดดำก็โอโบสก็ไปได้ไกลมากๆแล้วด้วยใกล้ตันแล้วด้วยอ่า ใกล้แบบว่าโอโบสตันแล้วด้วยอีกไม่เยอะเนาะ บอกเลยว่าถ้าตันบอกเลยว่าโคตรแรงแบบว่าโรเจอร์อาคานัดเดียวตายผมเชื่ออย่างนั้นอ่า ก็ บอกเลยว่าสดๆจริงๆโอเคเดี๋ยวเรามาดูโอเวอร์หน่อยโอเวอร์ของหัดนี้เนาะ พลังก็ถือว่าใช้ได้จมตัวหนวดดำเนี่ย พลังโจมตีไม่ต้องใส่ก็ได้นะใส่แค่พลังชีวิตกับพลังป้องกันก็พอเพราะว่า passive ของหนวดดำก็คือตีแรงมากๆเกี่ยวกับเอ่อผู้มาผลปีศาจเนาะกับ damage อยู่แล้ว เห็นไหม passive ของเขาเป็นประมาณนี้นะท่านผู้ชมอ่า เห็นไหมประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูก็ นั่นแหละนะ เราดูที่ sup กันดีกว่า sup หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะผมเป็นของหนวดดำนะครับส่วน tag ก็เป็นสาม tag กลุ่มหมวกฟางพาราบิเซียแล้วก็โลกใหม่นะครับผม คือโคตรสุดยอดนั่นเอง โอเคพร้อมแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวพร้อมแล้วก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอาไว้ด้วยเด้อมาแล้วผู้ชมมาเจอที่เกมแรกจนเป็นด่านของบาราติเอกลางคืนมาเจอเป็นโอเด้งกับลูฟี่แล้วก็โรเจอร์ได้แบบว่าสีหน้าทางเนาะส่วนฝั่งเราเนี่ยเยี่ยทั้งทีมไปอาคาโอเด้งกับหนวดดำเนี่ยครบทีม ครบเซตเลยทีเดียวเฉียว มาแล้วชม มามาแบบตาแรกตึงซะแล้ว มา
夢をかき集め
探し物を探しに行くのさ。
มาครับท่านผู้ชมมาเจอกันที่ตาแรกครับผมมา มาเริ่มเกมแล้วไปแดบไปเลยโอเด้งดึงทองแรกไหมดึงไหมเพื่อน ดึงไหมโอเคไม่ดึงโอเคสวย โอเด้งทองแรกหน่อยสักไม่โชว์หน่อยจะได้โอเค เหมือนจะมีโอเด้งแบบว่าโยนนะผู้ชมโยนหรือเปล่าโอเคเขาเดินแล้วนี่อันนี้เขาเดินแล้วไปไป แดบไปธงกลางเลยดีกว่า ข้างหน้ามันจะเจโรเจอร์นะผู้ชมโรเจอร์เอาขึ้นมาไหม ไม่เอาแหละขึ้นมาไหมแต่ว่าโดนดูแน่ๆดูแล้วแล้วกันไม่ หมื่นกว่าไปนี่ มาเพื่อนเพื่อนแดบแดบมาแดบมาแบ็คโฮแล้วกัน โอ้เฮดช็อตไปหนึ่งทีหมื่นเจ็ดเบาๆหมื่นเจ็ดท่านผู้ชมอ่าเรียบร้อยหมื่นเจ็ดเบาๆเนาะ แล้วการธงกลางไปตอนนี้ รอแบบ เนี้ยเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน รอรอ อุ้ยเคียวชิโร่มาไงเคียวชิโร่ไปแล้วมาแล้วก็ไปนี่ก็ได้เหรอเพื่อนยอด เมาโก้มาดูดมาแล้วกัน โดนจิกเรียบร้อยล้มนะผู้ชมโอเค ทางกิโตกุลไปไหนเพื่อนไปไหนไปเปล่า โอเคลงมาแล้วผมการธงบนเหมือนเดิมเนาะ เหมือนจะมีรอเอ่อรอวิ่งแดงมาโดนลูปเรียบร้อยโดนแบบ บีบหัวใจไป ไม่รู้แหละ เคาน์เตอร์ไม่สนครับโดดอย่างเดียวครับเคาน์เตอร์ไม่สนเคาน์เตอร์ไม่สนสามหมื่นเก้าไปเคาน์เตอร์ไม่สนครับโดดเลยแล้วกันโอเค การธงกลางแล้วนี่การธงกลางไปโดนบีบหัวใจว่ะ โอเคเหมือนจะมีเมาโก้มาตรงนี้ผู้ชมดูดไหมรอร้อยก่อนดูดแล้วรอแล้วเอาเลยดูดเลยนี่ไงดูดไป แตกไปหมื่นแปดท่านผู้ชมโอเค ผมก็ไปการธงก่อนนะว่าสายโล่นะโอเคโดดดับสายโล่บูสสามโคตรโหดบอกเลย โอเคก็รอวุฒิมาแดบไปแล้วก็มาตรงล่างดีกว่า มาเจอนี่ดีกว่าอาคาเล่นดีมากผู้ชมโอเคบอกให้อาคาจัดการไปแล้วกัน อาคาไปสู้กับกันผมก็มาสู้กับนี่ดีกว่า ไม่ดีกว่าผมไปธงบนดีกว่าท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ เหมือนจะมีใครดึงธงบนนะตอนนี้อ่าไปดูน่าจะเป็นเอ่อ น่าจะเป็นโรเจอร์นะอ่าใช่ด้วยโอเคโรเจอร์ครับดูมาแล้วกันไม่ชาร์จนี่มาเรียบร้อยโดนอัดหน้าชมเรียบร้อยโดนอัดหน้าไม่เป็นไรแล้วแดบมาแดบมาก็ดูดเลยกันดูดเลยดูดเลยอือหือ นัดเดียวตายหมื่นเก้าไปเบาๆหมื่นเก้าแล้วผู้ชม โรเจอร์บอกว่ามันแย่มากมันแรงเกินไปอะไรอย่างนี้ โอเคก็การทงไปนะผู้ชมการทงไปชิวๆเนาะ โอเค ไปข้างล่างดีกว่ามันจะมีรถจีนดึงธงแล้วจ้ะเฮ้ยเฮ้ยโดนโคตรแรง บูติดพอดีบูติดเพื่อนมันบูติดมันบูติดนัดติดตายหมื่นแปดสองหมื่นแปดนี่นะเมื่อกี้โคตรแรง โอเคมาโก้มาดึงธงเรียบร้อยไม่ทันนะ โอเคก็ไปช่วยอาคาหน่อยแล้วกัน อย่าเรียกว่าช่วยแบบไปแบบ กำลังเสริมดีกว่า ก็มาตรงนี้ดีกว่าอุ้ยโดนน็อกแบ็กมา น่าจะเป็นเกียวจิโร่เมื่อกี้โอเคไม่สนแหละแดบเข้าไปกลางสนามรบแล้วก็ดูอะไรกันการน็อกแบ็กทั้งหมดทุกคนเรียบร้อยจบไปที่เกมแรกนะผู้ชมอ่า ชัยชนะสี่หนึ่ง คนที่แบกได้ เอ็ม วี พี ก็เป็นโค้ง อาคาอินุนั่นเองเล่นดีมากกดไลค์ไปเลยละกัน มาผมเจอกันที่ด่านที่สองด่านเกาะมนุษย์เงือกไป โอ้โหยามาโตะกับดาคามจบคือตอนเนี้ย ทีมครบเซตละอ่า มาครบเซตครบเซตเป๊ะๆหนวดดำบอกเลยว่า ผมว่าหนวดดำมันเหมาะกับด่านนี้ดีนะอ่าผมว่า ใช้ได้โอเคมาเล่นกันต่อดีกว่า มาครับท่านผู้ชมเจอที่ตาที่สองนะครับท่านผู้ชมจัดมาจัดมา ทีมครบทีมบอกเลยว่า ฝั่งโน้นมีเละแน่ๆลี่นั่นก็แบบว่าเหงื่อออกเลยทีเดียวมาเริ่มเกมโอเด้งดึงแรกไหมเพื่อนดึงไหมเพื่อนโอเด้งอ่ะ โอเด้งไม่ดึงท่านผู้ชมโหแย่มากเลย เอ้ยมีที่ไหนอ่ะเขาเด้งดึงของแรกอ่ะไม่มีหรอกท่านผู้ชมแต่ผมอยากไงมันดูแบบเฮฮาแต่ว่าในแรงคงไม่เฮฮาด้วยหรอกเอาจริง โอเค ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามากันตรงแรกก่อนเติมให้เต็มก่อนแล้วกันตรงแรกอ่ะ เหมือนโดไฟล์ในการธงสองจมเติมเกรดธงสองนะโอเค ธงแรกเต็มแล้วธงแรกเต็มแล้วโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยก็รอไปก่อนดูแบบขอแบบดูเชื่อมไปก่อนโอเค ข้างล่างมันจะมีแบบมีคนเล่นแง่จะเล่นแง่โอเคโอเด้งก็กันธงแบบสุดชีวิต รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเพิ่งไป ก็รอไปก่อน อาคามาตรงนี้โอเคมีเรลลี่ยังจำเรลลี่อยู่นะโอเค ขึ้นบนมาก่อนขึ้นบนมาก่อนโรเรลลี่อืมเรลลี่ อ้าวเพื่อนอ้าวอ้าว อ้าวดอนแล้วอืมไม่ทันกด skill ไม่ทัน เรียบร้อยเลยไล่เพื่อนโดนแน่ๆรักก่อย เรียบร้อยแตกไปลาดเพื่อนล้วนๆไม่ต้องห่วง โอเค อ๋ออาคาก็กันธงล่างไปให้อาคาจัดการธงล่างไปยามาโตะมาจ้ะก็โดดโดดไปปะเนี่ย ไปเลยกันจังหวะนี้จังหวะโคตรดี ยามาโตะมาโดดแล้วแล้วกันโดดแล้วเรียบร้อยแตกไปสิเพื่อนเออ เป็นไง โอเคพี่บุกมาพี่บุกมาโดดโดดโดดเรียบร้อยโดนโดนโดนเรียบร้อยผมโดนละโอเค อาคามาอีกแล้วอาคามาเยอะจริงๆอาคาเอามาตามฉันก็ถอยมาก่อนเนาะเอามาตะ รอรอหาแบบจังหวะเข้าไง จังหวะเข้าอย่างนี้ดูเชยอย่างนี้อาคาหลบได้ สุดยอดเลย หลบได้ก็ดอดไปนี่นี่ตีตีตีครับอืมโดนไหมเรียบร้อยไม่โดนโหโดนเรลี่ขาดเนาะ ตัวกำเคี้ยวเรียบร้อยคมเคี้ยวไป กูบี้มาครบเลย แดบมาก่อน อาคามาตาอาคามาตาโอเคฝั่งเราฝั่งเราสวยสวยสวย ถอยมาก่อนถอยถอยมาก่อนถอยมาก่อน รอจังหวะรอจังหวะ อาคามาอาคามา อาคามาอย่างงี้สวยอาคาตามมาแล้วโอ้อาคาแค้นเรามาจากชาติไหนเนี่ยเพื่อนโดดมาล่างดีกว่า ไม่รู้แหละ เฮ้ยอาคามาเรียบร้อยรอรอรอไหนไม่มีรออ่าครับผมแตกไปเลยเล่หมื่นกว่าครับท่านผู้ชมมาดูมาอีกรอบนึงดูมาอืมหาหลบได้ อาคามันติดสตันนะไม่ติดติดแบบ แบบอะไรสักอย่างผู้ชมนะเข้าใจมันกันแต่ว่านี่แตกมาธรรมดาก็ได้แต่คิวไม่จำเป็นครับ โหบี้มานี่ตีตียับยับตีตีถูกมาแล้วกันอือโดนเรียบร้อยผมโดนกันธงตัวชีวิตแตกแตกเพื่อนต่อจังหวะต่อจังหวะตีอือ จังหวะพอละนี่ล่วงไปล่วงไปครับล่วงไปสิบวิยามาโตะมาไม่สนครับดึงธงไม่สนครับอย่าให้ดึงก็พอตบตายผมตี ตีโดนเรียบร้อยผมโดนตายแน่ๆผมอะตอนจบตายแน่ๆเรียบร้อยล่วงคุณผู้ชม แพ้ มาผมมาเจอที่ตาสุดท้ายเป็นด่านกลับบนที่ด่านเดิมไงด่านปาราตี้กลางคืนไงกลับบนที่ด่านเดิมเหมือนเดิมเป๊ะๆโอเคมีเรลลี่เขาเรลลี่มาเล่นนะคุณผู้ชมโคตรเฟี้ยวฟ้าวเลย ฝั่งนู้นเป็นเด้งเรลลี่แล้วก็โรเจอร์ไงฝั่งนู้นเตียบสีละทางแพ้ทางก็เรลลี่ มาครับท่านผู้ชมมาตาสุดท้ายนะตานี้ โอเคเดี๋ยวพร้อมแบบว่าพร้อมจัดเต็มไงใส่ฝั่งโน้นฝั่งแล้วแบบว่า เล่นเป็นทีมมากสุดยอดนับเถอะนับนับเถอะนับเถอะนับเถอะ ไปเพื่อนดีนะไปเลย เดี๋ยวตรงแรกผมจัดการเองสายโล่หนวดดำผมจัดเองตรงแรกอะไม่ต้องห่วงปลอดภัยเพื่อนนี่ดึงธงไปเชียว โอเคก็เติมเกตธงตามภาษาสายโล่นะ ฝั่งแล้วก็ไปธงซ้ายเนาะสองคนนะคาไปธงกลางนะผู้ชมโอเค ตอนนี้ก็นั่งรอไปยืนรอไปให้ธงเกตมันเต็มสักทีเนี่ยโคตรนานเลย โอเคเต็มแล้วไปธงกลางดีกว่าได้ไปธงกลาง เหมือนตรงกลางจะมีประเด็นนะ คู่กับโรเจอร์ตรงโรเจอร์ง้าง ปาร์ตเรียบร้อยง้างเรียบร้อยโรเจอร์น่าจะตายเพราะแบบว่าติดไฟตาย ไม่รู้แหละตายเพราะผมผมรัดเพื่อนไงเก็บสองไปเซ่รัดเพื่อนสวยๆโอเคธงไปเสร็จผมแล้วธงกลางเนี่ยเรียบร้อย เริ่มเก็บธงไปสวยๆยามาโตะพุ่งมาแน่นอนนะผู้ชม โอเคโดนเพื่อน เกมบังมาก โอเคยามาโตะพุ่งมายามาโตะชาร์จเคาน์เตอร์แล้วเรียบร้อยเกือบโดนโอเค รอรอรอจังหวะโอเค ดู map ก่อนธงล่างมีประเด็นแล้วผู้ชมอาคามากระซวกไปก่อนกระซวกกระซวกดอทมาดอทไม่พ้นอือโดนเรียบร้อยโอเค slow ช่วยชีวิตแท้ๆ โอเครอ skill สองมานี่ เอ้ยหลบไม่พ้นด้วยอือโอเคโอเคงวดงวดงวดโอเค skill สองมาแล้วเพื่อน skill สองมาแล้ว Black Hole ไปหาหลบได้อือ วันนี้หากิ่งให้ได้แต่ว่าก็โดนอยู่ดีสุดท้ายโดน หลบได้อือโคตรแบบจุกมากเลยคนเนี้ย แล้วไงก็ตายอยู่ดีครับแล้วไงครับโอ้ก็ตายอยู่ดีครับโอเคเก็บเนื้อข้างหน้ามาก่อนโอเคเราเต็มอีกแล้ว ก็ไปการธงก่อนนี้ว่าธงดีนี่คือแบบว่าเกรดธงน้อยนิดมากเลยโอเคก็กันไปก่อน เติมเกรดเนาะ โอเค รอดู map ก่อนว่าจะเป็นยังไงเอลี่มาไปธงธงอะไรนะ ธงบีป่ะเออหน้าธงบีเดี๋ยวเด้งร้อยแตกเรียบร้อยเพื่อนเลลี่โชคดี เข้าไปตายแล้วเมื่อกี้ โอเคก็รอไปรอจังหวะจบรอจังหวะรอจังหวะแล้วเป็นยังไง โอเค รอจังหวะอุซันตรงนี้นะ ก็ยามาโตมายามาโตมาไม่รู้แหละ Black Hole ไปก่อนเลย Black Hole ตายไปสองหมื่นสองหมื่นสามโคตรแรงสองหมื่นสามเออ โอเคโรเจอร์จะเหมือนจะขึ้นมาปะเนี่ย โรเจอร์เหมือนจะมาเข้าแบบว่าคาร์บิซรี่เลย ไม่โดนแน่นอนเพื่อนมามุมเนี่ยมุมบักของเกมเนี่ย มาเรลี่มานี่ไม่แทงไม่โดนครับแทงไม่โดนครับ ไม่รอดแล้วโรเจอร์โหแยกมันสองฝั่งเลยเหรอ สุดยอดโอเคเป็นการทงล่างอยู่น่าจะปลอดภัยไม่น่าละ ไม่โอเคทูซันนะฆ่าเราจะได้สุดยอดเพื่อนเก่งมาก ตรงนั้นโดนนะตรงดีโดนเนาะโอเคไอ้ธงบีนี่นะ โอเค ไปธงบนดีกว่าคุณผู้ชม ธงบนเหมือนอาคาจะยืนนะแล้วไงไม่ให้ยืนครับผมโดนแน่เพื่อนนะหมดหลอดไปอาคา มาเพื่อนหมดหลอดดิเอามาตะแล้วไงครับแล้วไงครับแล้วไงแล้วไงแล้วไงหืมฆ่าไม่ได้โอเค จบไปแล้วชมเป็นไงสี่หนึ่งหรือสวย เอ็ม วี พี เป็นของเบอร์เบอร์เจ็ดนะเออโอเคโอเค โอเคจบจบแล้ว
เอาละครับจบไปแล้วนะครับผมสำหรับหนวดดำบูสสามนั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่า คลิปนี้เรียกได้ว่าเต็มไปด้วยความโหดความดิบนะครับผมใครที่ยังเล่นหนวดดำอยู่บอกเลยนะครับว่าให้นึกถึงวันวานที่เขามันสุดยอดมากๆนะครับแล้วก็ พี่รู้สึกว่าหนวดดำนะครับผมเป็นสาย damage ที่รุนแรงมากหนึ่งตัวนะครับผมเพราะด้วย passive ของเขาเรื่องของผลปีศาจด้วยแล้วก็เรื่อง skill ของเขาพลังโจมตีของเขาค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยถึงแม้มันจะเป็นสายโล่แดงนะครับผมมัน มันก็น่าจะเป็นสายหมัดได้ในในคราวเดียวกันนะครับหมายความว่าไงหมายความว่าเอ่อในลักษณะของ อี เอ็กซ์ ตัวใหม่ที่เข้ามาอย่างไคโดสำหรับพี่นะครับผมพี่ว่าก็น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะในความคิดพี่นะครับผมแต่อาจจะอาจจะไม่ช้าเหมือนหนวดดำนะครับข้อเสียของหนวดดำที่พี่ไปเจอมาที่เล่นให้น้องๆได้ดูนะครับผม มันมีความช้าในการออก skill ค่อนข้างช้านะครับผมเพราะว่า เนื่องจากว่าผู้เล่นในยุคสมัยใหม่นั้นเขามีการปรับตัวแล้วนะครับผมทำให้ปฏิกิริยาเร็วขึ้นไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับที่โดนท่าดูดกันง่ายมากนะครับปัจจุบันคือตัวละครมันค่อนข้างไวนะครับผมแล้วก็ ลักษณะการเล่นของแต่ละคนประมาณนี้นะครับก็นั่นแหละครับคือหนวดดำบูสสามนั่นเองนะครับและคลิปนี้ขอขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับ NP ราชาเกมนะครับที่มาให้เสียงภาษาไทยนะครับผม ในการพากย์นะครับชื่นชอบ นะครับผมก็กดไลค์กดแชร์เพจราชาเกมด้วยนะครับผมและอีกหนึ่งท่านที่ขอบคุณจริงๆนะครับผมนั่นคือน้อง F หรือว่า SumiXD นั่นเองนะครับผม SumiXD นะครับผมเป็น channel ที่ทำเกี่ยวกับ onepiece bountyrush เช่นกัน นะครับผมไปกดไลค์กดแชร์กันได้คลิปเขาคือสวยมากนะครับผมแล้วก็ ยอมรับว่าน้องคนนี้ตัดต่อคลิปหรือแม้กระทั่งเรื่องของปกได้สวยมากอันนี้ขอบคุณนะครับสนับสนุนปกคลิปเข้ามาเท่มากๆเฮ้ยโหดจริงๆนะครับผมคือคือพี่ยังตัดไม่ได้แบบนี้เลยจริงๆ ก็ขอบคุณจริงนะครับผมฝากติดตามด้วยครับลิงก์อยู่ใต้คลิปพี่ไปกดไลค์กดแชร์กันอย่าลืมนะครับผมนะตอนนี้มีสตรีมเมอร์หลายคนหรือมีคนที่ทำ channel One Piece เยอะมากๆยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับมาเชลดิทิส เซฮาฮา สวัสดีครับ
ตอนไปทำงาน และทางทางสักอย่าง เปิดมือถือขึ้นมา ห้องจะฟังที่มันก็จะมาที่มันไปทำงาน